จะพามาลองขับแบบออฟโรดด้านหลัง นี่คุณมาดูลงเขานะครับกับ Next Gen Ford Ranger Wildtrak มันไปง่ายขึ้น ตอนนี้เราอยู่ในโหมดใช้สมาธิอย่างอื่นใช่ไหมเราเปิดโหมด ข้างหน้ามีกิ่งไม้ลงชัดกว่ารถเก๋งบางแบรนด์บางรุ่นด้วยซ้ำไป เราลงทางแบบนี้บางทีแบบคุณไม่อยากเหยียบเบรกตลอดระยะการเหยียบเบรกเราอาจจะแบบสั่นไปสั่นมาใช่ไหมคุณกดตรงสามารถเปลี่ยน all terrain ได้นะครับตอนนี้อ่ะบิดเข้าไป ส่งกำลังเปลี่ยนนะครับเนี่ยเริ่มเป็นขับสี่แล้วจอกล้องตรงนี้ก็จะติดตลอดเนี่ยไปไหลๆเรื่อยๆก้าวข้ามนะฮะอุปสรรคได้เนี่ยแล้วตอนนี้ลงเนินไป ปล่อยคันเร่งปล่อยเบรกมันก็จะไหลแบบนี้เพราะผมอันนี้เราขึ้นเขามาเที่ยวไงเราก็เลยเก็บมาฝากกันว่าแต่ละโหมดมันใช้งานยังไงนะหรือบางทีคุณอาจจะ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P คุณผู้ชมนะครับตอนนี้ผมอยู่กับ Next Gen Ford Ranger Wildtrak Bi-Turbo ขับสี่เกียร์ออโต้สิบ สปีดนะฮะตอนนี้หลังจากที่เขาเปิดตัวมานะครับก็เป็นอีกราคาหนึ่งใช่ไหมล้านสองกว่าๆแต่พอวันที่หนึ่งมกรานะครับปีหกหกขึ้นมาเนี่ยเขามีการปรับนะฮะตัว Wildtrak นี่นะเพิ่มอีกทุกรุ่นนะรุ่นละ หนึ่งหมื่นห้าพัน จนตอนนี้นะครับตัวท็อปตัวแพงสุดของตัว Wildtrak ขับสี่เกียร์ออโต้คันนี้นะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับก็ คลิปนี้นะฮะสาระสำคัญคือผมจะพามาลองขับแบบออฟโรดนะครับเพราะว่าตอนนี้คือไม่ใช่พื้นที่ปกติอยู่แล้วผมขับขึ้นมานะครับที่ผานางดำนะฮะซึ่งผมเห็นเส้นทางแล้วมันก็จะมีแบบทางแบบลุยหินหน่อยได้โชว์เรื่องของกล้องหน้าหน่อยนะครับแล้วก็เรื่องของระบบช่วงล่างต่างๆว่าเออพอเจอเนินสลับเจอหินแหลมๆเจอทางลื่นๆอย่างเงี้ยนะครับแต่ละโหมดมันช่วยขนาดไหนแล้วก็ช็อคอัพที่เป็นแบบอ่า monotube ของเขาเนี่ยช่วยซับได้ขนาดไหนรวมไปถึงการเก็บเสียงนะความเป็นรถอเนกประสงค์แบบเนี้ยนะฮะจะตอบโจทย์หรือเปล่าสำหรับคนที่แบบชอบแคมปิ้งนะเดี๋ยวจะหาว่าโม้กันคุณดูนี่ นะครับนี่คือจุดชมวิวนะครับก็เนี่ยสามารถมาตั้งแคมป์สามารถมาทำอะไรได้นะขึ้นมาสูงพอสมควรนะครับเป็นเนินเป็นผาแบบนี้เลยนะตอนนี้เริ่มดังแล้วนะมีหลายยูทูบเบอร์เข้ามาถ่ายกันนะมาตั้งแคมป์มาตั้งเต็นท์กันนะครับก็ต้องบอกกันว่ามีเนี่ยเรื่องของอาหารอะไรบริการแล้วก็จะมี ห้องน้ำแล้วด้วยนะครับค่อนข้างสะดวกเลยแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบอยากจะชอบธรรมชาติมากๆอาจจะไม่ได้แบบสะดวกมากมายนักเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแบบป่าเขาเขียวๆมากมันจะเป็นแบบลานหินแบบนี้นะครับก็จะมีแค่เนี่ยเห็นวิวที่เป็นเขานะไกลๆอะไรแบบนี้ไม่ได้แบบว่าใกล้จุดเขียวๆมากมายนะส่วนใหญ่จะเป็นป่าไผ่หมดนะครับโอเคในส่วนของ Next Gen Ford Ranger Wildtrak คันนี้นะครับ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเนี่ยเรื่องขุมพลังก่อนนะครับมาพร้อมเครื่องดีเซล Bi-Turbo นะ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่สูบเทอร์โบคู่นะครับพละกำลังรวมคันนี้อยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับถ้าเทียบกับตัวเก่าเนี่ยแรงม้าหายไปสามตัวแต่พอขับจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าไม่ได้ต่างเยอะนะครับก็ค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็มาแบบ smooth smooth เหมือนเดิมนะในส่วนของแรงบิดสูงสุดคันนี้เนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับก็จะอยู่ที่รอบประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะส่วนเกียร์เป็นอัตโนมัติ สิบ speed นะช่วงล่างอันนี้มีการปรับเนอะคือมาตรฐานของเขาเนี่ยเป็น double wishbone พร้อม coil spring เหล็กกันโคลงส่วนด้านหลังนะก็จะเป็นแบบแหนบซ้อนแต่ตัวช็อคอัพเนี่ยนะครับเป็น monotube ติดตั้งช็อคอัพที่แบบเฉียงนิดนึงแล้วแบบนี้นะกับความเป็น monotube เนี่ยการซับแรงสั่นสะเทือนเวลาขับแบบ on-road หรือ Off Road เนี่ยมันจะนุ่มขึ้น ซึ่งมันจริงไหมจริง เราขับมาหลายคลิปแล้ว แต่คันเนี้ยนะฮะเราจะมาลองการขึ้นเขาลงเขาให้ดูนะครับในส่วนของดิสเบรกมีมาให้สี่ล้อแล้วก็คันนี้เป็นตัวท็อปไฟหน้าเป็นตัว Matrix แอล อี ดี นะครับ Daytime Running Light ในทรง C แบบนี้ ชุดโคมไฟหน้าเนี่ยเวลาเปิดเนี่ยมันจะเช็คด้วย เพราะฉะนั้นเวลาไปทางทางมืดๆมากๆเนี่ยนะครับไฟสูงจะ ขึ้น auto แล้วถ้าเกิดเขาเห็นว่าเฮ้ยมีรถสวนมาเขาจะ dim เอง หรือเวลาในแง่ถ้าเกิดไปเจอแบบป้ายส่งนะครับป้ายสัญญาณจราจรอะไรเงี้ยเขาจะฉายไปที่ป้ายให้มันชัดขึ้น Daytime Running Light สวยนะครับแล้วก็ความเป็น wide body ของรุ่นใหม่คันนี้มันจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหลี่ยมมันกระมันออกด้านข้างมันแน่นขึ้นจริงไหมจริงนะครับมิติตัวถังในใหญ่กว่ารุ่นเก่าพอสมควรนะด้านหน้ากระจังหน้าเป็นแนวยาวแบบนี้โลโก้ Ford กล้องมองรอบคันพร้อมที่ฉีดกล้องมีมาให้นะครับด้านหน้าตรงนี้เป็นสีออกแนวแบบเทารมดำไฟตัดหมอกมีมาให้เซ็นเซอร์มีมาให้แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะตัดตัดนิดหนึ่งที่ผมบอกไว้นะครับมันสวยนะแต่มันไม่ได้สวยทุกมุมบางมุมเนี่ยมันดูหน้าหักๆไปหน่อยนึงนะครับรุ่นนี้ผู้ชมตัว Wildtrak เนี่ยคุณจะได้ล้อแบบนี้เลยเป็นสีเทารมดำนะครับสเปค สองห้าห้าหกห้า อาร์ สิบแปด เนาะ เนี่ย การคลุมด้านในนะครับมีกรุเป็นพลาสติกคลุมทั้งหมดนะครับอันนี้โลโก้ Bi-Turbo สีดำนะบ่งบอกว่าเทอร์โบคู่กล้องมองรอบคันนะยื่นออกมาตรงนี้มี rack อะไรต่างๆมาให้บันไดติดมาด้านข้างนะครับ มือจับเปิดประตูเป็น keyless แบบนี้แล้วก็ ด้านหลังนี่คุณมาดู จุดติดตั้งของ ช็อคของเขาเนี่ยเห็นป่ะมันจะเอียงๆนิดนึงมันจะไม่ได้เป็นแบบตั้งตรงเหมือนที่เราคุ้นชินแล้วก็เรื่องของจากการจัดวางตัว body เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนทำให้รถเนี่ยมันรู้สึกว่ามันกว้างมากขึ้นนะครับ Wildtrak คุณจะได้ตัวนี้ที่เป็นแบบ sport bar นะมีแบบนี้มาให้เลยคุณสามารถไปติดตัวม่านไฟฟ้าได้นะ นี่คือด้านหลัง ค่อนข้างสวยเลยมีการรมดำแล้วก็จุดเด่นของรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งเลยคือมีบันไดด้านข้างนะครับเนี่ยเหยียบอย่างเงี้ย หยิบเอาของได้สบายๆ นะครับนี่แบบนี้เลยแล้วก็ฝาท้ายนะมีระบบผ่อนแรงมาให้มือเดียวได้ง่ายๆเลยเห็นว่าเนี่ย มันเบามากนะครับแล้วก็จะมีช่องจ่ายไฟนะแบบ เอ ซี มีอะไรมาให้ก็ไว้สำหรับคนที่ไปแคมปิ้ง เนี่ยเบามากๆกล้องมองหลังมีและนี่คือด้านหลังตรงนะครับก็จะมีมุมมองที่เออมันเปลี่ยนไปด้านหลังเนี่ยจะดูบึกบึนมากขึ้นสาระสำคัญคลิปนี้เดี๋ยวเราจะพาไปลอง ลงนะฮะลงถังออฟโรดกันดูซิว่าระบบ All Terrain Management ของเขาเนี่ยที่ มันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีโหมดมาช่วยเหลือมากๆเลยคันนี้เป็นขับสี่นะครับมีทั้ง two high four high four low นะครับแต่ถ้าเกิดคุณปรับเปลี่ยนโหมดที่เป็น All Terrain เนี่ยมันก็จะสามารถปรับเป็น four high อัตโนมัติด้วยแล้วก็จะมีการส่งกำลังนะครับการปล่อยพละกำลังที่แตกต่างกันออกไปนะครับขึ้นรถมาเหยียบเบรกกดปุ่ม start นี่ ปุ่มสตาร์ทนะฮะ แล้วก็นี่คุณดูนี่ จอ สิบสอง นิ้ว Apple CarPlay Android Auto นะครับ แบบไร้สายได้นะ แล้วก็ชุดหน้าจอ แปด นิ้วนะครับ ส่วนนี้คือเกียร์ เหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่ผมไม่ชอบคือไม่มี paddle shift แล้วก็เวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยต้องบีบอย่างนี้เอา มันจะไม่ค่อยสะดวกนะครับ paddle shift จะสะดวกกว่า เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ แล้วก็เนี่ย กดให้ดูนะ ก็จะมีกล้องด้านหน้าติดมา ให้รู้เลยว่าตอนเนี้ยลงออฟโรดแล้วมันจะมีสภาพเป็นยังไงนะโหมดการขับขี่นี่ บิดเอานะหมุนเอานะนี่โคลนล่องโหมดทราย มีทั้งหมด หก โหมดอะ เนี่ยอย่างนี้เลยเห็นป่ะ มันก็จะปรับเปลี่ยนบางโหมดก็จะปรับเป็น โฟร์ High อัตโนมัตินะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันดูดีกว่าว่า All Terrain แต่ละอย่างเป็นยังไง แล้วก็ พอเราใช้งานจริงลงทางลาดชันแล้วขับง่ายขนาดไหน ก็ไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย เปิดอีกระดับของรสชาติกาแฟแท้ Raw Essenso กาแฟสำเร็จรูปที่หอมที่สุด หาซื้อได้ตามห้างชั้นนำทั่วประเทศ
กาแฟสำเร็จรูป L'Or Essenso ผสมผสานกาแฟคั่วบดละเอียด ดื่มด่ำกับรสชาติและกลิ่นหอมเข้มข้นของ L'Or Essenso สัมผัสสองรสชาติใหม่ที่น่าค้นหา
และ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย ไอ อาร์ Nano Technology กัน ไอ อาร์ สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราช้าเปลี่ยนมุมกล้องแล้วไปลงเขานะครับกับ Next Gen Ford Ranger Wildtrak Bi-Turbo Gear Auto สิบ Speed คันนี้นะ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทกันเลยครับ อ่าเปลี่ยนมุมกล้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราอยู่บน Next Gen Ford Ranger Wildtrak Bi-Turbo ขับ สี่ เกียร์ออโต้ สิบ Speed นะครับนี่คุณผู้ชมโหเรียกได้ว่า ขึ้นมาที่ผานะครับโหผาตรงนี้ขึ้นมายากเหมือนกันนะ คือมันทางทางค่อนข้างชันนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงรายกันนะฮะ โอ้มาไกลมากนะ มากับ Next Gen Ranger คันนี้นะครับ จริงๆ แล้วต้องบอกบอกกันตรงๆว่าถ้ามาแบบขับสองแบบไม่เปิดโหมดอะไรมันก็มาได้แหละ เพราะว่ากระบะเขาพื้นฐานเขาเนี่ยเชื่อเรื่องช่วงล่างเรื่อง torque ห้าร้อย นิวตันเมตร เรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่มันมาในรอบประมาณแบบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบเนี่ย ไม่ต้องเหยียบคันเร่งส่งเยอะก็ขึ้นมาได้นะครับ แต่ช่วงที่มันชันเยอะจริงๆเนี่ยอาจจะต้องส่งมากกว่าเดิมนิดเดียวนะครับ และตัวรถเขาเซ็ตมาดีอะเรื่องพวงมาลัยไฟฟ้าเรื่องของช็อคอัพที่มันเนี่ยจริงๆข้างนอกเนี่ยค่อนข้างสั่นเยอะนะแล้วก็มีเนินสลับเยอะแต่ความที่เขาเป็น monotube แล้วก็องศาของช็อคอัพที่มันเปลี่ยนนิดนึงเนี่ยมันทำให้เนี่ยซับแล้วรู้สึกว่ามันไปง่ายขึ้นนะครับตอนนี้เราอยู่ในโหมดปกติแล้วก็ขับสองด้วยนะแต่เดี๋ยวเราจะโชว์เรื่อง Hill Descent Control นะครับก็คือระบบล็อกเวลาเราลงทางลาดชัน หมายความว่าบางทีทางชันมากๆ เราไม่กล้าเหยียบเบรกเราไม่อยากเหยียบเบรกเรากำลังแบบใช้สมาธิอย่างอื่นใช่ไหมเราเปิดโหมดนี่ตอนนี้ผู้ชม ข้างหน้ามีกิ่งไม้ล้มนะฮะเราก็สามารถกดกล้องด้านหน้าดูและเส้นตรงเนี้ยมันจะหมุนตามพวงมาลัยเลยจะได้รู้เลยว่าเฮ้ยเนี่ยเนี่ยเราไม่ต้องชะโงกหน้าดูเยอะเราดูแค่กล้องเนี่ยมันไปได้สบายๆเลย เนี่ยนี่คือความดีซึ่งกล้องเนี่ยพูดตรงๆคุณผู้ชมชัดนะชัดกว่ารถเก๋งบางแบรนด์บางรุ่นด้วยซ้ำไปนะครับแล้วตอนเนี้ยเราลงทางแบบนี้บางทีแบบคุณไม่อยากเหยียบเบรกตลอดบางทีมันสั่นเยอะแล้วระยะการเหยียบเบรกเราอาจจะแบบสั่นไปสั่นมาใช่ไหมคุณกดตรงนี้ได้เลยที่เป็นรูปรถและมาตรวัด นี่เนี่ยมันล็อกเลยเนี่ยผมยก เนี่ยผมไม่ได้เหยียบเบรกเห็นป่ะแล้วความเร็วเราสามารถเพิ่ม speed ได้ด้วยการกดก้านขึ้นเหมือนตัว Adaptive Cruise Control น่ะกดเพิ่มไปเนี่ยก็จะลงเร็วขึ้นเนี่ยจะไต่ไปเรื่อยๆเห็นป่ะแล้วถ้าเกิดความเร็วมันเกินรถมันจะดึงมันจะคลืดคลืดเองเลยเนี่ยขาผมไม่ได้เหยียบอะไรเลยที่เหลือเราก็เอา อ่าเขาเรียกว่าสมาธิไปจดจ่ออยู่กับการควบคุมพวงมาลัยดีกว่าอะไรแบบเนี้ยเนี่ยมีประโยชน์มากแต่ speed limit ของคันเนี้ยนะฮะ มันจะสามารถล็อกดึงได้ไม่เกิน สิบสาม สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะบอกงี้ก่อน นะครับแล้วก็หน้าจอแปดนิ้วที่เป็นดิจิตอลแบบเนี้ยมันโชว์แล้วเนี่ยตอนนี้ลงอยู่ที่ประมาณสิบห้าองศานะเออก็ถือว่าชันใช้ได้เลยเนี่ยลงไปเรื่อยๆเนี่ยเลี้ยงไปแบบนี้เลย นะจะยกเลิกได้อย่างไรนะกดตรงนี้ หรือว่าเหยียบเบรกทีนึงเนี่ยรถก็ไหลเลยเห็นป่ะ นะครับทีนี้ระหว่างเราขับขับอยู่บางที คุณอาจจะแบบเฮ้ยมันลำบากแล้วอะนะฮะคุณสามารถเปลี่ยน all terrain ได้นะครับตอนนี้ผมขับโหมดปกตินะอ่ะบิดเข้าไป นี่ เป็นโหมดอะไรดี ทางแบบนี้เป็นโหมดโคลนหรือล่องดีกว่านะครับเนี่ยพอเปลี่ยนเป็นโหมดโคลนหรือล่องระบบขับสองก็จะเปลี่ยนเป็นขับสี่อัตโนมัติหน้าจอเปลี่ยนแล้วก็การส่งกำลังเปลี่ยนนะครับเนี่ยเริ่มเป็นขับสี่แล้ว หน้าจอกล้องตรงนี้ก็จะติดตลอด เนี่ยไปไหลๆเรื่อยๆนะครับความเป็นช็อคอัพ monotube เนี่ยมันช่วยให้เนี่ยมันเนียนมากขึ้นมันจะไม่ได้แบบว่าโอ้โหกระเด้งกระดอนจนแบบ หัวสั่นหัวคลอนมากนะครับเนี่ยเห็นป่ะมันไปได้นะแต่การนั่งเบาะโดยสารตอนหลังเนี่ยนะฮะมันก็จะสั่นมากกว่าตอนหน้าอยู่แล้วตามสไตล์รถที่เป็นแบบช่วงล่างแหนบนะฮะเนี่ยไปได้ ก้าวข้ามนะฮะอุปสรรคได้เนี่ยค่อนข้างง่ายเลยนะสำหรับคนที่แบบอาจจะมี skill การขับออฟโรดไม่เยอะมากเนี่ยแล้วตอนนี้ลงเนินไป ปล่อยคันเร่งปล่อยเบรกมันก็จะไหลแบบนี้เพราะผมปิดระบบไปแล้วไง ใช่ไหมพอเหยียบเองก็จะเออไปได้ นะครับเบื้องต้นก็จะประมาณนี้ผู้ชมเพราะว่า เส้นทางเนี่ยก็จะไม่ได้ลุยเป็นโคลนจัดเหมือนที่เราเคยขับรุ่นอื่นๆใช่ไหมอันนี้เราขึ้นเขามาเที่ยวไงเราก็เลยเก็บมาฝากกันว่าแต่ละโหมดมันใช้งานยังไงนะหรือบางทีคุณอาจจะไม่ได้ชอบการใช้งานแบบโหมดโคลนหรือร่องแบบนี้คุณเปลี่ยนไปเนี่ย ไปแบบนี้คุณดูนะเป็นโหมดปกติแต่คุณนะฮะ ชอบขับสี่คุณก็กดโหมด โฟร์ เอช ตรงนี้ได้นะโหมด โฟร์ เอช ตรงเนี้ย เนี่ยระหว่างขับขับเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ขับเร็วมากรถก็จะจับเองแต่ถ้าเกิดเป็น four low คุณต้องจอดและเข้าเกียร์ว่างนะครับระบบถึงจะจับเป็น four low เนาะ นะหลักๆโดยรวมประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดอยากได้จัดเต็มกว่านี้คอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยเดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูอีกทีหนึ่งอาจจะไปเจอโคลนอาจจะไปเจอฝนแต่พอดีตอนนี้เรามาหน้าแล้งไงก็ชื่นชอบประการใดกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปกับ Ford Next Gen Ranger Wildtrak ขับสี่เกียร์ออโต้นะครับ รุ่นท็อปรุ่นแพงสุด หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะถ้าคิดว่ามีประโยชน์หรือว่าอยากได้อะไรเยอะกว่านี้มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ใช้ง่ายมากโหมดเนี่ย ลงมาง่ายๆขึ้นก็ขึ้นง่าย